เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชาว อาร์ วี กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับพามาอยู่กับ Marja นะครับผมมาอยู่ในตำแหน่งของ offlane นะครับ ซึ่งมาอยู่กับเซตไอเทมที่บอกได้เลยว่าโคตรโหดนะครับเป็นไอเทมคอมสาม สาม combo ว่าสาม combo ตัดเลือดนะครับ เฮ้ยจะตายนะจะตายนะเอาจะตายจริงแล้วนะเอาเฮ้ย แตก ของที่เราจะออกนะครับก็จะมีนี่สมุดตัดเลือดนะครับอัลกอนี่แล้วก็เกาะไฟนะครับผม เป็น ไอเทม combo นะครับสามไอเทมตัดเลือดสุดโหดของเรา บอกเลย เราออกเป็นรองเท้ารองเท้าเวทนะครับต่อไปเราออกเป็นอันนี้ครับ สมุดตัดเลือดครับผม อันนี้มีประเด็นแน่นอน เข้ามาสิยังไม่เจ็บหรอกกูรู้มึงอะ ลิงมา แพนด้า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 โดนปิด แพนด้าโดนปิดแล้ว บาปเขาให้บาปเขาให้บาปเขาให้เกือบแตก ไม่รู้ว่า จี เอ็ม แอบบัฟมาหรือเปล่านะครับสำหรับตัวของ Marja เนี่ยรู้สึกว่าถ้าสองมันดูดเลือดแรงขึ้นมากนะครับ เออแม่งแปลกๆอ่ะยิ่ง late game นะดูดเลือดเป็นพันอ่ะ โคตรโหดให้ดูเลย บาปก็ให้บาปก็ให้ ตัวเราไม่ค่อยกลัวตายเท่าไหร่นะครับวัดได้วัดได้พอจะวัดได้อยู่ เอาดิ แลกเลือดมา ห้าร้อย นี่ขนาดแบบช่วงต้นเกมนะของยังไม่มีเลย แลกเลือดไปแล้วห้าร้อย นี่แน่สัตว์ ซึ่งตัวของ Marja นะครับเป็นตัวที่สามารถเอาไปเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยกันนะครับผมเอาไปเล่นเป็น mage ก็ได้นะครับตัวเขาเป็น mage อยู่แล้วนะครับเอาไปเล่นมาเป็นตำแหน่งของ offlane ก็ได้เอาไปเล่นในตำแหน่งของแท้งก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดคุณแบบแน่พอคุณก็เอาไปฟาร์มแม่งเลยนะครับ <laughs> ตัวโหดนะครับผม ในลิงเบือกเนี่ย ลิงเบือก ลิงเบือกรู้ตัวเปล่าว่ากำลังจะตายเหรอครับ ไปไหนวะ อุ้ยยิงไหม ขอโดนโดนขอถึงถึง ไม่รอดไม่รอด ไอ้เชี่ยกูก็คงไม่รอดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมามามา นี่ผัวเรานะครับผมในเนื้อเรื่องคือ Marja กับวอลขานะมันปิ๊งกันนะครับมันเป็นคู่รักกัน มาตบผัวหน่อยดิ นี่นะตบผัว แรงนะครับตัวเรา ตกลงกูโลมหรือไอ้เฮียนู่นเขาโลมวะ เฮ้ยแม่งควบม้ามาแล้วมาสิ คิดจะสู้เมียอย่างนั้นเหรอ คิดจะสู้เมียอย่างนั้นเหรอ ฮะ จะสู้เมียเหรอแตกไปเลย อย่าคิดสู้เมียเด็ดขาด อ่ะต่อไปเราออกเป็นอัลกอนี่ครับ มาดิมาดิเอา ดูเดือดหกร้อยแล้วครับ แรงครับผมแรง และอันติเราคูลดาวอย่างไวนะครับ โกงจะจัด แอบบัฟแน่ๆเลย เฮ้ยแพนด้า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  เฮ้ยเออดึงไว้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  เอ้าเฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตามาก ต่อหน้าต่อตามาก แตกซะมึง แตกซะมึง หุ้ย แลกเลือดไปดิแลกเลือดไปดิ มาหวด เอ็กซ์คิวใส่กู คือสำหรับเซตนี้นะครับบอลขาดสู้เราไม่ได้แน่นอนนะครับแม่งดูดเลือดไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ตัดเลือดกระจาย แล้วถ้าเกิดเอาเซตนี้ไปใช้คู่กับมาเกงก้านะครับบอกเลยว่าโหดแน่ บาปเขาให้ อีหนู อีหนูอย่าทำแบบนั้นอีหนู มีไหมเนี่ยในเนี้ย รอมีอันติก่อนนะครับ เอ็กไปก่อน โอเคเราได้อัลโกนี่แล้วครับต่อไปเราเอาเป็นเกาะไฟครับผม บาปเขาให้บาปเขาให้และอันติมาแล้วจังหวะนี้ อันติมาแล้ว อันติมาแล้ว อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย หัวจ๋าอย่าอย่าอย่าทำร้ายเมียอย่างนั้น เอ้ย หัวแค้นว่ะ เออ ไม่ได้แอกูหรอก เข้ามาเข้ามา <laughs> หัวมันจับมือกูแล้ว เห็นนะจ๊ะ เข้ามา มีมีม้าใช่ไหม ว่าแล้ว ไม่ต้องลงไอ้เชี่ยแม่งลงทันได้ไงวะ แตกซะมึง บอกแล้ว อย่าคิดสู้เมีย แต่ลิงจะมาตีกูแล้ว ลิงไปไส้วะ เฮ้ยแล้วลิงเลือดน้อยจะจัด แล้วลิงเลือดน้อยจะจัด บักลิงเอ้ย อยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ต้องไปไปไหนครับ แตกครับผม แตกครับ มอบซะดีๆโอเคเราได้เกาะไฟแล้วต่อไปเราออกเป็นนี่ครับ นี่เปรสซิ่งนะครับไว้ดูดเลือดดูดเลือดแรงขึ้นเยอะนะครับ มามาเข้ามาเลย ใครประชิดตัวกูเราบอกเลยว่ามีเจ็บ มีเจ็บแน่นอน มีเจ็บแน่นอน เราทั้งถึกทั้งแรงนะครับ ขอสวยๆ บับเขาให้บับเขาให้บับเขาให้ มาอืมสู้จนตัวแตก โอ้ยคุ้มว่ะ เอ้าแตกเฉย <laughs> พลังแห่งเมีย เมียคลั่งเมียคลั่ง โอ้โหเอาเรื่องวะ ไปไหนไปไหน ไปไหน ไหนหนู ถอย ถอย เกือบแตก ดีนะที่เราดูดเลือดแรงนะครับ มาเข้ามาโหแรงแรงนะเราอะแรงจัด โอ้โหเหี้ยสัตว์ นี่ถึกด้วยนะครับยายายิงไม่เข้าไอ้สัตว์ มันยิงไม่โดน มีสองอย่างยิงไม่เข้ายิงไม่โดนอุ้ย ไอ้สัตว์ กดตีไม่ทัน โอเคเราได้กระทาแล้วครับต่อไปเราออกเป็นนี่ครับผมสมุดเขียว เน้นแรงเลย คือก็แรงอยู่แล้วนะครับแล้วแรงเข้าไปอีกดูดเลือดก็แรงขึ้นด้วยนะครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามา อุ้ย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 มีประเด็นมีประเด็นตรงนี้มีประเด็น สวย สวยจัด สวยสุดสวยสดงดงามสวยสดงดงามสุดๆ เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่ค่อยกลัวนะเราดูดเลือดแรง ถึกอีกต่างหาก แล้วก็ตัดเลือดไปในตัวอีกโอ้ครบ เรียกว่าครบจะจัด บาปเขาให้ บาปเขาให้บาปเขาให้ แตก หนูเลือดแทบไม่ลดนะครับ ดึงดึง แม่งลำแม่งจะลำ รอมันลำก่อน ลำตัด ลำตัดหรือยัง โอ้นี่ครับดูดเลือดพันสี่มีไหน มีไหน โอ้โหนี้ท่านได้มาแต่ใดกันเอามึงเลย เอามึงเลยละกัน อีสัตว์เฮ้ย มาสิ ก็มาสิครับ เฮ้ยแตก <laughs> ไอ้สัสเอ้ยนึกว่ามันจะหนีรอดซะแล้ว แล้วมันอันติไปหรือยังอ่าเรียบร้อย ยังไม่ทันอันตินะครับแตกก่อน ลิงครับดักลิงครับ มันจะมาตรงไหนเฮ้ยไล่ให้สุดไล่ให้สุดเรามาดักตรงนี้แล้ว หาเดินหาเลยครับ ไปไหนแล้ววะ เชี่ยไปไหนแล้ววะ จุกอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยโอ้โหยังไว แม่งอยู่ๆไปโผล่ล่างเฉย นี่ตีดาร์กเลยแล้วกันไวจัด ยิงไอ้เหี้ย แม่งไวกว่าเดอะแฟตลิงเลยครับเพิ่งเคยเห็น ไหนวะ บับเขาให้บับเขาให้ ผัวจ๋าผัวจ๋าเข้ามา ผัวตีกูไม่เข้าไอ้สัส แตกซะมึงอะ เฮ้ยลิงลิงไปไหนอะ เสียวลิงสุดเลยนะครับลิงมันเนียน ไม่รู้ว่าจะสู้กับแพนด้าไหวหรือเปล่านะครับ Execute เราไม่มี แต่แพนด้าไม่สู้กับเราวะ เอาสวยดิตายสอง ระวังแพนด้านะแพนด้ากลับไป เอาสวยตายหมด อ้าวสวยดิ จบสิครับอย่างนี้ แล้วถ้ายาเกิด จังหวะนี้ต้องจบแล้วจังหวะนี้ต้องจบแล้วโอเค น่าจะจบแล้วนะครับโอเคครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Marja นะครับผมที่มากับเซตไอเทมสายตัดเลือดนะครับ combo สามไอเทมตัดเลือดนะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม